ตามมาจนเจอพี่น้อง อู้อ่อนหรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะ อ่อนซะมั้งครับเนี่ย โอ้โห ต้องลองเขย่าดูครับว่ามีอะไรหรือยัง กลัวจะอ่อนไปครับ เนี่ยครับ แม่ เสียดายจัง หลังใหญ่ซะด้วย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนพี่น้อง โอ้โหมาอยู่อย่างนี้เอง ผมละหาต้องนาน โอ้ เดี๋ยวจะต้องลองเขย่าต้นดู ว่าจะแข็งหรือจะสั่นไหวถ้าสั่นไหวเอ็นไปเอ็นมาก็แสดงว่าอ่อน อันนี้ผมอยู่ใต้รังครับต้องลองเสี่ยง โอ้โหยุบยับยุบยับเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรอย่างแน่นอนครับ เข้าใหม่ชัวร์ โอ้จะเหลือบ่เนาะ กลัวจะไม่เหลือจังครับ โอ้โห เสียดายเด้ ไม่เหลือแน่ๆเลยถ้าอย่างเงี้ยปล่อยไว้ โอ้โหเสียดายนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้มาซุ่มอยู่ยังไงเนี่ย โอ้โห ต้องไว้ประมาณสักปลายเดือนครับ ประมาณปลายเดือน ถึงจะได้ผลอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ยุบยับยุบยับเลยเขย่า ไปเดี๋ยวไปลองหาเดินหาดูข้างในนี้กันต่อครับ ไปครับ